ลมแห้งหลายครับพี่น้องมื้อนี้ แต่ละไฟ
ไฟแช็กอะ อ่ะเอาผู้เขียนก็ได้อ่ะ มา ได้อยู่บ่
ตรงๆอย่าเอียงกล้องตรงๆ
เออ
ลมแห้งหลายครับพี่น้องมื้อนี้โอ้ย ขอโชคขอลาภนำกันครับมื้อนี้ มาขอหวย ไทยทั้งหวยไทยหวยลาวนะครับผมมื้อนี้ นะครับเพราะว่าเป็นมื้อเดียวกันเนาะ เทียนตัวนี้ไสเนาะ
เทียนหน่อยไปซะละ
เทียนอีกเล่มหนึ่ง
เด้อพ่อใหญ่ เขียนเลขงามๆสองตัวให้ลูกหลานเด้อพ่อใหญ่เอ้ย
ซอยลูกซอยหลานพ่อใหญ่เอ้ย
ซอยลูกซอยหลานเด้อ
พี่น้อง FC เพิ่น ได้โชคได้ลาภนำกันสู่ผู้สู่คน หวยลาวมื้ออื่น
ลมแห้งหลาย
หวยไทยมื้ออื่นพ่อใหญ่เอ้ย
ต้องหาอิหยังมาบังไว้
โอ้ได้เว้ย
เมื่อวันบ่
เป็นหยัง เอาเทียนมาจุดเอาติล่ะ
โอ้
เออ
ลมแห้งหลายครับพี่น้องเอ้ย
เอาผ้านะเออมันสั่นเลยเนาะ
ฟังเอาโลดครับเสียงลมโอ้ยแห้งหลายครับ โอ้น่ะพี่น้อง
น้องมาก็บ่ได้
เสียงลมแห้งหลายพี่น้องเอ้ย
บ่มาก็บ่ได้
โชคให้ลาภลูกหลานเด้อพ่อใหญ่เอ้ยมื้อนี้ เลขวันที่1นี่ เลขไทยก็ได้เลขลาวก็ได้เด้อพ่อใหญ่เด้อทั้งไทยทั้งลาว
มื้ออื่นนี่เด้อพ่อใหญ่เอ้ย
ครับผม ทั้งไทยทั้งลาวครับผมนะครับแต่ว่า ผมก็สิ ลงเป็นหวยลาวปกตินะครับผมก็พี่น้องตามเบิ่งเอาเด้อครับเด้อนะครับ พี่น้องตามทั้งไทยทั้งลาวบ่แน่นะครับเนาะ เพราะว่าเป็นมื้อเดียวกันเนาะครับ
ลมแห้งหลายเทียนดับ
ลมแห้งหลายครับเทียนขดับ ขนาดมีแนวบังอยู่ครับผมกำลังเอาบ่อยู่ครับผมลม ก็ญ้อนสิบ่มีแนวบังเนาะครับเนาะ
มันถืกตรงทางลม พอดีบ่
ทางลมพอดี
เออถืกทางลมพอดี
หนาวพร้อมแล้วครับผมมื้อนี้ ลมก็แรงหนาวก็หนาว เดี๋ยวนะครับเด้อแป๊บหนึ่ง จุดเทียนก่อนนะครับเด้ออ้าวพ่อใหญ่บาด เขียนให้ลูกให้หลานงามๆ เขียนให้ลูกให้หลานงามๆชัดๆโลดมื้อนี้ เลขลาวมื้ออื่นเลขไทยมื้ออื่น โอ้ยแห้งหลายครับพี่น้องเอ้ยลม
มันต้านลมเนาะ
ลมแห้งครับพี่น้อง เขียนให้ลูกหลานชัดๆงามๆโลดเด้อพ่อใหญ่เอ้ย ลมครับ โอ้ลมแห้งอีหลีพี่น้องเอ้ยเทียนบ่หยดอยู่ครับผม
เทียนบ่ไหลเด้น่ะเฮ้ย
ฮะ
เทียนบ่ไหล มันกองอยู่หันมันแห้งแล้วว่า
เทียนบ่ทันไหลครับพี่น้อง
มันยาวโพด
ยาวโพด เขียนงามๆให้ลูกให้หลานเห็นชัดๆเด้อพ่อใหญ่เอ้ย เลขมื้ออื่นนี่งวดวันที่1นี่พ่อใหญ่เอ้ย ให้โชคให้ลาภลูกหลาน
บ่ได้ เทียนมันกอด
ฮะ
เทียนมันบ่นั่น
บ่ได้พี่น้องเอ้ย
เทียนมันแห้งมันต้อง
แต่ว่าคือเลข1แต่ละเลข1 ไทยไหม
เออ เออเทียนมันแห้ง
มันเลข1ไทยบ่
ใส่ถุงนะโอเค
โอ้แบตก็บ่เห็นหุ่งไป
นะ นะ
แบตก็บ่เห็นหุ่งพี่น้องเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเด้อครับ โอ้เดี๋ยว มีดมานะ
มีดอยู่กับตาโอเคนะมีดมาเนี่ย
ไม่ได้ไม่ได้
มีดน้อยอยู่นี่เอาผ้าเจ้าก็ได้เคยเอาผ้าไหม จ้ะ
เออบ่ก็ได้ดอกคันได้แล้ว
บ่เอาก็ได้ปะ
หาจะเข้าเด้อครับเด้อลมแรงครับ แต่ว่าบั่งหั้นคือจั่งเลข1แหล้ว
เออเพิ่นเขียนคือเลขหนึ่งนี่ล่ะ โอ้ยพ่อใหญ่เขียนให้งามเด้อลมมันแห้ง เขียนให้ลูกหลานงามๆอีกเด้อ มาว่าหันลูกหลานก็เอาบ่เป็นเลขลาวน่ะ แปลแต่ 64บ่ได้แปล
เขียนให้ลูกหลานงามๆโลดพ่อใหญ่เอ้ย
ต่ำโพดบ่เฮ้ย
งวดนี้ หลานเห็นชัดๆโลด อย่าให้ลูกหลานแปลยากให้แปลง่ายๆพ่อใหญ่ เลขลาวมื้ออื่นเลขไทยมื้ออื่นนี่
จากจะเฮ็ดจั่งใดเทียนกับบ่ของ
หยุดแล้วบ่
แล้วต่ำ
อืม
โอ้ยคือแบบเก่าเนาะพี่น้องเอ้ย
โอ้ยต่ำหมดเลยเทียน
เทียนทุ่มต่ำ
เอานี่ได้แล้วล่ะนี่พ่อใหญ่เพิ่นให้แล้วนี่ นี่ มือจับ
เออแล้วกัน หก
เอาถุงมาโอเค
เอออีกตัวหนึ่งเด้อพ่อใหญ่เอ้ยบาด งามๆโลดตัวนี้ มันชัดๆโลดงามๆเป็นตัวงามๆโลดให้ลูกหลานแปลง่ายๆเบิ่งง่ายๆ เอาล่ะพี่น้องเอ้ย
ปล่อยแล้ว
ลมแรงเด้อยู่นี่
เทียนมันกอดกันนะเออ
มันเที่ยงไปเสมอ
เทียนบ่เสมอ
บ่เสมอลม
บ่มันย่อยบ่เสม
อืม
มันย่อยบ่ตลอด
ลมมาพัดลัดก็เลย
อืม
แต่ช่วงมันยาว
อืม
แห้ง
มันยาว มีดนี่มีดกับโอเคนี่ อืม
อืม
ว้าย
อืม
ขวดออกเออ
มาสิบ่เฮ็ดคลิปยาวก็ยาวคือเก่าพี่น้องเอ้ย
มืดหลายค่ะ มื้อนี้ ไฟก็ มีอันเดียว
ใหม่เด้อครับเด้อนะครับตัวหนึ่ง
พ่อใหญ่ขออีกตัวหนึ่งเด้อพ่อใหญ่
ตัวหนึ่งเด้อพ่อใหญ่เอ้ย
เออเอาไว้ เออ
ขออีกตัวหนึ่งเด้อ
เอางามๆโลดพ่อใหญ่เอ้ยตัวนี้ หวาน วันนี้ก็ ลมก็แรงครับพี่น้อง ติดๆขัดๆแหน่เนาะครับเนาะ นี่
อืม
บ่เฮ็ดก็บ่ได้ครับพี่น้องเอ้ยพี่น้องเพิ่นท่าหลาย มื้อนี้ขอโชคขอลาภพ่อใหญ่
เนี่ย
ให้โชคให้ลาภลูกหลาน
มันยาวโพด
เด้อพ่อใหญ่มื้ออื่นนี่
มันยาวโพดมันแห้ง โอ้ยเขียนงามๆเด้อพ่อใหญ่เด้อ
เลขตัวใดก็เขียนให้ลูกหลานงามๆโลดพ่อใหญ่
ของามๆเด้อ
เลขลาวเรา เลขไทยเรามื้ออื่นนี่
อืม
จอดกันก็เรียกสนแหละ
คันเป็นเลขศูนย์ก็จอดกันเด้อคันบ่เป็นเลขศูนย์ก็อย่าจอดกันเด้อพ่อใหญ่เอ้ย
60
บ่จอด
ฮะ
บ่จอด
ให้ลูกหลานแปล
จอด
บ่จอด
ง่ายๆโลด
บ่จอด
คันบ่แม่นเลขศูนย์ก็อย่าให้จอดกันเด้อเทียนน่ะ
บ่จอดน่ะเห็นบ่ จอดแล้วหมุนเข้าหากัน
เออบ่แม่นเลขศูนย์ดอก เอ้ยลมแรงหลายครับพี่น้องเอ้ย
ขออีกตัวหนึ่งพ่อใหญ่ให้งามๆ ให้ลูกหลานงามๆหมดเด้อ ตัวใดก็ได้
เลขหยังน้อพี่น้อง เลขหนึ่งบ่ที่แรกก็ว่าพ่อใหญ่เขียนเลขหนึ่งให้นั่นล่ะ หนึ่งบ่ หนึ่งคือเลขเก้าหยุดเด้อพ่อใหญ่ หยุดละหยุดละ หยุดละ เป็นอย่างอื่นก่อน เบิ่งเอาครับพี่น้องเลขหยังนี่ก็ได้ ผมว่ามันเลขหนึ่งไทยแหล้วที่แรก ที่เพิ่นหยดให้ที่แรกนะพี่น้อง
อีกตัวหนึ่งเนี่ย อีกตัวหนึ่งเนี่ย ขออีกตัวหนึ่งเนี่ย บ่แม่นเด้
อ๋ออีก ฮะ
อีกตัวหนึ่งเพราะว่ามันนี่ นี่ ตัวนี้บ่แม่น
โอ้ยสิเป็นบ่หกก็เลข บ่เป็นเลขหกก็เป็นเลขหนึ่งนั่นแหล้ว
ลมพัดหลาย แล้ว
ว่าเลขหกกับเลขหนึ่งตัวเดียวกันนั่นล่ะ61เนาะใช่ไหม61 69แล้วก็16 19
มันจากกันซื่อๆมัน68
เอาอีกตัวหนึ่งบาดนี้
ขออีกตัวหนึ่งนะค่ะ พ่อใหญ่เอ้ยขออีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งมันเป็น บ่ชัดจั่งใดดุ แหลกๆ
ขอทั้งไทยทั้งลาวโลดพ่อใหญ่เอ้ยเข้าตัวใดก็เอาดอก เพราะว่าเป็นมื้อเดียวกันออกมื้อเดียวกัน อ้าว อีกตัวหนึ่งครับพี่น้องครับ มื้อนี้ขอสามตัว พ่อใหญ่
มื้อเดียวกันทั้งไทยทั้งลาวเด้อพี่น้องเอ้ย
ฝากพี่น้องกดติดตามไว้นำแหน่เด้อครับเด้อนะครับกดไลค์กดแชร์ไว้ครับผม เขียนให้ลูกหลานอีกตัวหนึ่งเด้อพ่อใหญ่งามๆโลด หยังน้อพี่น้องบ้านนี่ คือกองยุงซะน้อบ้านพ่อใหญ่ให้เลขหยังล่ะบ้านนี้ วันเลขศูนย์บ่ จั่งซี้
ไปละ ไปแล้ว
ตายพ่อใหญ่งามๆ
ยายมันหักไปปูเกต จะหาอิหยังทบไว้แน่ติ
งามๆเด้อพ่อใหญ่เด้อ
เอ้ามันสิหักได้นี่
ปู่เด้องามๆโลด
เอานั่นทบไว้ ผ้าจะอยู่ไส
เลขหยังน้อบาดนี่ ลูกหลานแปลง่ายๆเด้อปู่เอ้ย
ขออีกตัวหนึ่งปู่เอ้ยงามๆ โลด
งามๆโลดพ่อใหญ่
เลขสอง
ฮะ เลขหยังน้อจั่งซั้นบาด
เลขสาม
คืออยู่ งวดก่อนมันก็เกี่ยวให้จั่งซี้ล่ะ เออ เลขหยังล่ะพี่น้องบาดนี้ เบิ่งบ่เป็นแหล้วคันเป็นจั่งซี้ งงเลยแหล้วเลยทีนี้
เลขห้าบ่
ฮะ เลขหยังล่ะบาด
เนี่ยจังล่ะ
เลข7กับเลข3บ่ โอ้ย
จอดแล้ว
พี่น้องเอ้ยบ่ เป็น037บ่พี่น้อง เลข0นี่เลข0เลข3เลข7
ตัวเดียวกันเลยมัน
037เพิ่นให้3โตซะ นี่เลข0นี่037นี่หันมาจั่งซี้7เอาออกก่อน
เลข7แล้วจังซี่เนาะ
เออ037บ่จักเว้ย บ่แน่เด้อ 37มาก็ได้เด้พี่น้องเอ้ย โอ้
อันนี้ก็เป็น6ตัวแรกเนาะ
สองตัวแรกแปลง่ายอยู่ครับพี่น้อง นะครับเนาะ เป็น61ตัวนี้เป็นเลข1ก็ได้ครับเลข9ก็ได้61 69ตัวนี้ก็อย่าลืมเป็นเลข1ก็ได้เด้อครับเด้อนี่ ตัวนี้เป็นเลข1ก็ได้เด้อ นี่
เพราะว่า
งวดก่อนเพิ่นก็เขียนแบบนี้ล่ะเลข1นี่ที่ออก14เลขลาวครับผมนี่ เป็น16เป็น16 19
7ป่ะนี่
11ก็ได้
7ป่ะนี่7แล้วนี่ เนาะตัวกลับหัวตลอดมันออก67นะคือกัน
ว่านี่มันเลข7บ่นี่0 3 7โอ้ย เอาก็เบิ่งเอาเด้อครับพี่น้องเด้อนะครับเป็นแค่แนวทางกันครับผมนะครับ ก็เบิ่งเอาเนาะครับเนาะเป็นแนวทางเดี๋ยวผมหมุนให้ก่อนครับ เลขเก้าบ่ตัวนี้จั่งซี้19บ่นี่สองตัวนี้ครับพี่น้องนี่19 1969บ่จั่งซี้ครับ นี่ แต่ว่าคือเลข19หลายๆครับ19แปลเอาเด้อครับเด้อนะครับผมก็ เป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะโอ้ยมื้อนี้ก็หนาวหลายครับผมนะครับลมก็แรงพร้อมนะครับ เอานะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็สิขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับเนาะก็เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ